ก็ มาลงรายละเอียดเรื่องพรรคก้าวไกลกันครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ กันอย่างมากมายนะครับ ก้าวไกลจะ โตต่อไปยิ่งยุบยิ่งโตนะครับ แต่สำหรับพรรคก้าวไกล นะ ผมไม่ได้พูดถึงเครือข่ายองคาพยพ ในระยะต่อไป ซึ่งผมก็เชื่อว่า จะเติบโต ขึ้นเหมือนกัน แต่เฉพาะหน้า จบแล้วก้าวไกลไม่รอดแน่ นะครับว่าจบแล้วก้าวไกลไม่รอดแน่เนี่ยครับเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ มันผูกพันทุกองค์กร ตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา 211 วรรค 6 ได้ บัญญัติเอาไว้ และ หลังจากที่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญท่านผู้ชมก็ได้รับทราบแล้วนะครับว่า ทั้งนายเรืองไกรนะครับรวมทั้งคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรนะครับซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องนะครับที่ยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้ ไปร้องกับกกต.ให้ดำเนินการ ส่งศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลแล้วนะครับก็ต้องเรียนว่านะการไปร้องของ คุณธีรยุทธ์หรือคุณเรืองไกรเนี่ยนะครับก็เป็นไปตามมาตรา 92 ของ กฎหมายพรรคการเมืองนะครับที่บอกว่าเมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ก็ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบ พรรคการเมืองนั้น นั่นก็คือการกระทำล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข กระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งนี่ก็คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีต่อพรรคก้าวไกลในการแก้มาตรา 112 ซึ่งเรื่องนี้ จะเร็ว หรือช้าขนาดไหนเนี่ยครับ ก็ ต้องเอาการโพสต์ของท่านอาจารย์ชูชาติ ศรีแสงนะครับอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกานะครับ ท่าน มาย้ำเอาไว้อย่างชัดเจน ว่า ในการดำเนินการตามมาตรา 92 นะครับ ให้นายทะเบียนรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานพร้อมทั้งเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการเพื่อพิจารณา ท่านบอกว่า นะครับ นายทะเบียนเนี่ยครับก็คือนายแสวงบุญมี เลขาธิการกกต.เนี่ยแหละครับ ไม่จำเป็น จะต้องไป รวบรวมอะไร เพราะว่าคำวินิจฉัยของศาล รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับ มัน ชัดเจนเสียยิ่งกว่าชัดเจน สามารถที่จะเสนอไปได้ ทันทีซึ่งเรื่องนี้ ท่านสวสมชายนะครับก็ได้แจกแจงให้เห็น อย่างละเอียด
หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเป็นเอกฉันท์ว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลกระทำการอันเป็นการล้มล้างการปกครองเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นผูกพันทุกองค์กรครับ คณะกรรมการกกต.และคณะกรรมการปปช.ซึ่งได้รับเรื่อง จากผู้ร้องแล้วก็คือนายธีรยุทธ์ ในฐานะผู้ร้องศาลรัฐธรรมนูญนำ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและ คำแถลงของศาลรัฐธรรมนูญไปยื่นต่อกกต.และปปช.คณะกรรมการกกต.ซึ่งมีหน้าที่ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 92 และ 93 เมื่อพบหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า พรรคการเมืองคือพรรคก้าวไกลกระทำการ ในการที่จะเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ก็ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญโดยทันที เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิ์ ของคณะกรรมการบริหารพรรค สิ่งเหล่านี้ ไม่ต้องใช้เวลานานครับเพราะ มีคำแถลงของศาลรัฐธรรมนูญชัดเจน ในการแถลงข่าว และ ในการแถลงคำวินิจฉัยผ่านสื่อสารมวลชนซึ่ง นายธีรยุทธ์ผู้ร้องก็ไปดำเนินการแล้ว ส่วนอีกช่องทางหนึ่งซึ่งต้องดำเนินการต่อเนื่องกันก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต แห่งชาติหรือปปช.ซึ่ง กฎหมายระบุว่า เมื่อคณะกรรมการปปช.พบเห็นว่ามีผู้ ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง ซึ่งก็คือสส 41 คนซึ่งถูกวินิจฉัยว่าเป็นผู้ยื่น ร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ในการ ให้ความคุ้มครอง พระมหากษัตริย์อันเป็นเสาหลักของระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นจึงเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง เช่นกันครับเมื่อนายธีรยุทธ์ ผู้ร้องนำ หลักฐานสำคัญคือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผูกพันทุกองค์กรและรวมถึงปปช.ด้วยนั้นเนี่ยไปยื่นแล้ว คณะกรรมการปปช.
จึงมีหน้าที่ และระยะเวลาที่ต้องเร่งดำเนินการในการพิจารณา ชี้มูลความผิดของสสทั้ง 44 ราย โดยเมื่อมีมติแล้วก็ให้ส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองเพื่อดำเนินการต่อไป ระหว่างที่ ศาลประทับรับฟ้อง ก็จะต้องให้ 44 สสนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างรอคำพิพากษา และถ้าหากศาลพิพากษา ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นการกระทำ ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง ในฐานะเป็นผู้ยื่นร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งถือเป็นการล้มล้างการปกครอง ดังกล่าวเนี่ย ก็จะต้องตัดสิทธิ์ทางการเมือง เป็นระยะเวลา 10 ปี รวมถึงตัดสิทธิ์ลงสมัครเลือกตั้งสส สว และผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองอื่นใดทั้งสิ้น โดยสรุปขณะนี้ คำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันทุกองค์กร ผูกพันคณะกรรมการการเลือกตั้งผูกพันคณะกรรมการปปช.ผมจึงเรียนมายัง หน่วยงานทั้งสองที่ได้รับเรื่องจากผู้ร้องแล้ว ใช้ระยะเวลา ที่มีอยู่ แม้จะไม่ได้กำหนด ว่าจะต้องใช้เวลาเมื่อใดนะครับแต่ว่าเมื่อปรากฏหลักฐานชัดเจน จึงไม่จำเป็นต้องไต่สวน เพิ่มเติมมากมายนักนะครับเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นชัดเจนอยู่ในตัวแล้วว่าเป็นการกระทำการอันล้มล้างการปกครอง และบ่อนเซาะ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ คณะกรรมการกกต.และปปช.ต้องรีบดำเนินการส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคและส่งศาลฎีกาเพื่อ วินิจฉัย ตัดสิทธิ์ทางการเมืองต่อไปโดยเร็วครับ
ต้องติดตามดูกันต่อไปแหละครับ ว่า คณะกรรมการเลือกตั้ง จะดำเนินการอย่างรวดเร็วฉับไวหรือไม่ซึ่งท่านอาจารย์ชูชาตินะ ก็ตั้งข้อสังเกตไว้สำหรับ คณะกรรมการเลือกตั้ง ชุดนี้เหมือนกัน ว่าประสิทธิภาพมันดูยังไงไม่รู้ นะ มันไม่เข้มแข็งไม่เด็ดขาดนะครับ จึงมีคำเตือนเรื่องมาตรา 157 เอาไว้ซึ่งกกต.ชุดนี้ก็ดูท่าว่าจะมีปัญหาจริงๆนะครับในเรื่องพรรคก้าวไกลมาตรา 112 เหมือนจะแตะจะกลัวกลัวจะ อะไรก็พูดไม่ถูกแล้วครับเพราะมันเคยเกิดเหตุก่อนหน้านี้ นั่นก็คือ นายเรืองไกลเนี่ยนะครับได้เคยไปร้องกกต.ยุบพรรคก้าวไกลมาแล้วเมื่อวันที่ 3 เมษายนและ 30 มิถุนายน 2566 และก็นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ยครับก็เคยไปยื่นกกต.เหมือนกันเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ขอให้ตรวจสอบ เพื่อ ดำเนินการให้ยกเลิกเรื่อง การหาเสียงเรื่องมาตรา 112 เนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่ากกต.
ตอบว่าไงทราบไหมครับกกต.นะครับโดยนายทะเบียนพรรคการเมือง ซึ่งก็คือนายแสวงบุญมีนะครับ บอกว่า จากการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานแล้วเนี่ยนะครับ เห็นว่าไม่มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า พรรคการเมืองใดกระทำการตามมาตรา 92 ของกฎหมายพรรคการเมือง จึงให้ยกคำร้องหรือยุติเรื่องแล้วแต่กรณี แล้วก็แจ้งให้ผู้ร้องทราบและรายงานให้กกต.ทราบ นี่เป็นเรื่องของเลขากกต.นะครับซึ่งมีตำแหน่งเป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองนะครับตีตกไปเอง และแจ้งให้กกต.ทราบ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับ นายแสวงบุญมีจะรอดตัวหรือไม่ไม่รู้ก็ต้องไปดูข้อกฎหมายกันต่อไปแต่นี่คือข้อสรุปที่หลายท่านเห็นว่า กกต.มีปัญหาก็จากเรื่อง ยุบพรรคเนี่ยนะครับยังไม่จบนะครับ เพราะยังมีประเด็นต่อเนื่องในเรื่องของจริยธรรมของสสก้าวไกล 44 คน ที่เคยยื่นเรื่องแก้มาตรา 112 ซึ่งทั้ง 44 คนนะครับโอ้โหผมไม่อ่านชื่อครับดูหน้าจอไปแล้วกันว่ามีใครบ้างเนี่ยนะครับ 44 คนเนี่ย ปรากฏว่า ซ้ำ กับ คณะกรรมการบริหาร ชุดนี้เนี่ย 11 คนครับ ผมกำลังจะบอกอะไร ผมกำลังจะบอกว่าถ้าพรรคก้าวไกลถูกยุบคณะกรรมการบริหาร 15 คนเนี่ย นะครับก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอยู่แล้วแต่ใน 44 คนเนี่ยนะครับไปซ้ำกับคณะกรรมการบริหาร 11 คนก็เหลือ 33 คนที่จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนั่นก็แปลว่านะครับ มีโอกาสอย่างยิ่งนะครับ ที่ในสมัยนี้นะครับ พรรคก้าวไกล ถูกล้างจบแน่นอนแต่ส่วนจะโตในสมัยหน้าหรือเปล่าไอ้นี่ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปซึ่งผมเชื่อว่าโตครับ